พระรามเก้าข่าวเช้า
กลับมานะครับพบอีกแล้วแมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลคราวนี้พบที่บ้านของคุณนพดลอึ้งตระกูลนะครับซึ่งเป็นร้านขายของชำภายในหมู่บ้านสันบุญเรืองตำบลปังปงยางคกอำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางนะครับคุณสันติกิติบรรพชาหัวหน้าศูนย์ดีกา ดีกีกีตวิทยาป่าไม้ที่หนึ่งนะครับก็เดินทางออกไปตรวจพิสูจน์เลยปรากฏว่าพบ แมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลจริงนะครับเจ้าของบ้านนั้นเอาใส่ขวดเอาไว้สี่ตัวแล้วออกตรวจดูอีกนะครับไม่พบแต่ประการใดเพราะฉะนั้นท่านก็เชิญผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่มาดูเลยนะครับบอกว่าหน้าตามันเป็นอย่างนี้แล้ววิธีการป้องกันตัวเองนั้นทำอย่างไรบ้างข้อแนะนำเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับถ้าพบแบบนี้ไปปั๊บท่านบอกว่าไปใช้ยาประเภทฆ่าแมลงขนาดเล็กๆนะครับไปฉีดเลยตามโต๊ะตู้เตียงนะครับบริเวณบ้านสัปดาห์ละหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเดือนนะครับหลังจากนั้นก็ทำความสะอาด นะเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันขยายพันธุ์ตัวนิดนึงหนึ่งเดือนนี้ไปเร็วมากประการต่อมานะครับว่าตรวจสอบบ้านทุกบ้านแล้ววิธีการที่ที่สุดนั่นก็คือว่าทำความสะอาดนะครับทุกที่ทุกแห่งเพื่อไม่ให้เป็นที่อยู่อาศัยของแมงมุมสีน้ำตาลนี้จะแก้ปัญหาตนเองได้ไม่กัดท่านครับ
ไปติดตามกันต่อในช่วงพระรามเก้าหน้าหนึ่งค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีพี่แดงพี่สุวิทย์คร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับน้องกายครับ
ค่ะน้องกายค่ะ
ครับได้เวลามาพระรามเก้าหน้าหนึ่งกัน
อืม
อ่าวันนี้มีประเด็นเด็ดอะไรคะ
นะฮะวันนี้ มีหลากหลายประเด็นเลยฮะที่มีชายกัมพูชาที่อ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้าผู้คนก็แห่ไปกราบไหว้ด้วย
ค่ะ อ้าวพระพุทธเจ้า
โอ้
ครับ
นี่ท่านนิพพานไปแล้วท่านไม่มาเกิดแล้ว
ไปนานแล้ว ใช่แล้วฮะก็มาเตือนกันนะครับ
โอ้
อืม
ถ้ายังมีคนหลงเชื่ออยู่นะฮะงั้นลองดูรายละเอียดค่ะ
ใช่ครับมาติดตามกัน ครับมาติดตามพระรามเก้าหน้าหนึ่งกับผมกายสวิทย์ลีลพงศ์วัฒนานะครับวันนี้มาเริ่มกันที่ประเด็นที่ก่อนหน้านี้ก็มีภาพอยู่ในสังคมออนไลน์มาหลายนานแล้วด้วยนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยก็เกิดความสงสัยว่าเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับไปติดตามกันเลยครับไปหนังสือพิมพ์ฉบับแรกนะครับเป็นหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับก็เป็นพาดหัวตัวใหญ่ของข่าวสดเลยนะครับ
ค่ะ
เตือนหนุ่มเขมรอ้างพุทธเจ้าคนไทยแห่ไปไหว้นะครับนี่ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นในประเทศกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีภาพที่คล้ายๆกับใบหน้าของเขาเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้ามีการตัดต่อภาพส่งไปในโลกออนไลน์ทำให้หลายคนก็หลงเชื่อนะครับหลายคนก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะครับก็คนไทยในกัมพูชาเนี่ยก็ได้มีการแจ้งความฮะมายังพันเอกเลอพงศ์สิริวัฒน์รองผอ.กอรมนจังหวัดสระแก้วเนี่ยก็บอกว่ามีการเผยแพร่ภาพดังกล่าวจริงนะครับโดยภาพที่ออกมาเนี่ยมีสองภาพด้วยกันโดยภาพหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อที่ในหนังสือพิมพ์นะครับก็เป็นภาพผู้ชายคนนี้ในท่านอนชันมือบนหมอนแล้วก็อยู่ภายในดอกบัวคล้ายกับภาพพระพุทธเจ้า
โอ้ อืม
กำลังเข้าสู่ปรินิพพานนะครับโดยมีพราหมณ์และก็เทวดาหลายคนกำลังแสดงท่าทางเศร้าโศกเสียใจอยู่ด้านล่างนะครับ
อืม
โดยเป็นภาพที่เกิดขึ้นมาไปดูรูปกันนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะก็มีพระสงฆ์กราบไหว้ด้วยนะครับฮือฮามานาน
เป็นพระสงฆ์ไทยหรือเปล่า
ครับ
พระสงฆ์เอ่อต้องติดตามต้องตรวจสอบกันนะครับ แต่ก็มีพระสงฆ์ไทยไปเหมือนกันนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อ๋อ อืม
โดยทำให้มีคนเนี่ยหลงเชื่อ แล้วก็เข้าไปทำบุญในวัดที่กัมพูชาเนี่ยเยอะเลย
อืม โอ้โฮ
แล้วมีการทำพิธีไสยศาสตร์ด้วยนะครับ
โอ้
อีกทั้งหนุ่มคนนี้เนี่ยอายุ หกสิบห้า ปีครับ ชื่อนายเถียน นะฮะเป็นหลานนักการเมืองที่มีตำแหน่งในรัฐบาลกัมพูชาด้วย ด้วยความศรัทธาของประชาชนแล้วก็พระสงฆ์รวมไปถึงผู้นำประเทศของกัมพูชา ก็เคยเดินทางมาหาเขาแล้วนะครับ
โอ้
ที่วัดตวนราชาในจังหวัดกอนดานครับซึ่งอยู่ห่างจากกรุงพนมเปญไปประมาณ
อืม
ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์หนาหูเหลือเกินนะฮะทนแรงกดดันไม่ไหวตอนนี้หนุ่มคนนี้หนุ่มเถียนอายุ
เออ
หกสิบห้า ปีก็หนีออกจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังพระครูสุมนธรรมคุณ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดโคกสะแบงที่อำเภออรัญญประเทศของบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าพระครูสุมนธรรมคุณก็บอกว่าการอวดอ้างเป็นพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิดนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าอย่างที่พี่แดงบอกไปพระพุทธเจ้าเองก็ได้ตรัสรู้แล้วก็บำเพ็ญเพียรมาตั้ง
อืม อืม
ห้าร้อย ชาติ แล้วก็ปรินิพพานไปนานแล้วนะครับ แล้วก็เตือนด้วยนะครับว่าให้พุทธบริษัทใช้ปัญญาพิจารณาว่าควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อนะครับ
อืม อืมค่ะ
ครับ
ก็เป็นความเชื่อนะฮะ
ชัดเจน อา
ก็ชัดเจนนะฮะ ก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับ
อา ใช่ค่ะ อย่าไปหลงเชื่อ
กะก็
อย่างน้อยที่สุดนี่ตอนท่านปรินิพพานนี่ แปดสิบ ปีนะคะ
อืม
แต่นี่ หกสิบ ปีใช่ไหมคะอาค่ะ
ใช่แล้วฮะก็ติดตามกันต่อไปนะครับ
<chuckles>
ไปดูประเด็นเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ ไปดูเรื่องของภาษีกันบ้างจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับ
ครับ
จ่อรีดภาษีมรดกที่ดินครับ
เออ
ก็มีการพิจารณาคสชนะครับ ก็มีแนวทางในการพิจารณาจัดเก็บภาษีมรดก แล้วก็รวมไปถึงที่ดินเปล่าด้วย ซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็มีความพยายามมาหลายรัฐบาลแล้วนะครับที่ต้องการจะเก็บภาษีมรดก
อา
แล้วก็ภาษีที่ดินว่างเปล่านะครับ ตอนนี้ก็มีวาระเร่งด่วนครับที่คสคสชเนี่ยจะมีพิจารณาให้เกิดขึ้นจริง ก็คือการเก็บภาษีมรดกรวมไปถึงที่ดินว่างเปล่าที่มีอยู่เยอะเลยในประเทศไทยนะครับ มีความพยายามมาหลายรัฐบาลแล้วแต่ก็ไม่สามารถจัดเก็บได้ตอนนี้ก็มีความพยายามอีกครั้งหนึ่งโดยคสชนะครับว่าจะมีการจัดเก็บที่ดินว่างเปล่าที่ไม่ได้ทำประโยชน์นะครับแล้วก็จะเก็บภาษีแบบก้าวกระโดดด้วยนะครับโดยที่ดินว่างเปล่าเนี่ยจะเก็บไม่เกิน
อืม ค่ะ
ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และจะเก็บภาษีเพิ่มขึ้นเท่าตัวทุกๆสามปีด้วยนะครับแต่ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ นี่ก็เป็นประเด็นเศรษฐกิจที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ปิดท้ายกันที่ภาพรวมของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ในเช้าวันนี้นะครับพาดหัวตัวใหญ่เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรวบพลตรีคาโรงแรมเรียกรับสวยแม่ค้าย่านพัดพงนะครับ แล้วก็ภาพด้านซ้ายมือเนี่ยก็เป็นภาพของคุณวิงกี้พิงกี้นะครับที่เมื่อวานเราเล่ากันไป
อ
ตอนนี้ก็เปิดเผยตัวตนนะฮะเป็นภาพของว่าที่เจ้าบ่าวนะครับก็เป็นหนุ่มนักธุรกิจนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยก็เตรียมที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ในวันที่
ืม
สิบสอง กันยายนนี้นะครับผู้ชายเนี่ยชื่อคุณเพชรอิทธิชวลิตธรรมรงค์นะครับเป็นนักธุรกิจใหญ่เลยหลังจากคบหาดูใจกันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับก็เป็นเรื่องยินดี
ใช่ อืมรวยมาก
ครับ
นะฮะก็
อืม น่ายินดีด้วยค่ะ
ครับลงมาด้านล่างกันบ้างนะครับเป็นเพิ่มเงินรางวัลนะฮะอีกแจ็คพอตรวย
ค่ะ
ยี่สิบสอง ล้านแล้วก็เป็นเป็นเรื่องของแจ็คพอตลอตเตอรี่นั่นเองเนี่ยมีการเพิ่มกัน
อืม
อืม
ไปนะครับแล้วก็พาดหัวอีกตัวหนึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับวิศวะพม่าช็อกบนเครื่องบินจอดฉุกเฉินรีบนำส่งโรงพยาบาลยื้อชีวิตไม่ได้คือวิศวะคนนี้อายุ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนพม่านะครับเขาเป็นวิศวกรอยู่ที่อังกฤษแล้วก็กลับมาเที่ยวบ้านนะครับแต่ว่ามีอาการปวดแน่นหน้าอกมากเลยก็เลยชวนคุณแม่มารักษาตัวที่กรุงเทพระหว่างเดินทางจากพม่ามากรุงเทพเนี่ยก็อยู่ๆบนเครื่องบินมีอาการแน่นหน้าอกแล้วก็วูบหมดสติคาเบาะเลยแต่ก็
โอ้ อืม อืม
อืมครับ
สุดท้ายก็เสียชีวิตนะครับแล้วก็หนุ่มคนนี้รูปร่างค่อนข้างอ้วนด้วย
อืม
นะครับก็ เป็นภัยที่นำมานำเสนอการเป็นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ในเช้าวันนี้นะครับทั้งหมดก็เป็นครบถ้วนครับหน้าประเด็นหนึ่งหน้าหนึ่งที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ที่มาเสริมเติมเต็มให้ครบทุกประเด็นในเช้าวันนี้กับพระรามเก้าข่าว
อืม ค่ะ
นะครับ
เช้าครับ
อืมค่ะพระรามเก้าหน้าหนึ่งก็เรียบร้อยไปนะคะ
ขอบคุณมากนะครับน้องกายครับ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับข่าวต่างประเทศ
ค่ะ
กาซานั้นรุนแรงมากนะครับคราวนี้ถล่มกันกลางตลาดเลยคนตายนั้นนะครับเป็นผักเป็นปลาเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันครับ
อย่าปล่อยให้ใครทำร้ายคุณด้วยควันบุหรี่ รวมพลัง ทวงสิทธิ์ห้ามสูบ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
พระรามเก้าข่าวเช้า